สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อเนาะ เอ้า มายามตุ้มกุ้งใส่ไว้มื้อวานนี่ มาเบิ่งว่าสิได้บ่ ตุ้มแบบใหม่ ตุ้มแบบอัน <coughs> คือของบ่มีนะ สั่งมา มาเบิ่งดู หยุดละ อิหยังนี่นะ ปลาค่อ ปลาค่อเลี้ยงลูก แม่ไปไสเบิดแล้ว ปลาค่อเลี้ยงลูก ไปลงไปเอาไว้ ข้อยย้านเปียก ใส่ไว้สองอัน กะปูบ่จัก มาเบิ่งดู อีปูตัวเดียว ป๊าด หลายเติบเด้อพี่น้อง
ปูกินหลายเติบอยู่เลย
อันนี้มาจับนี่ จับกล้อง ปูเจ้าไปหาเขาติ ตกนำบ่จัก อย่าไปอีก พูน จับดีๆ กล้องละสองมือ เอาแล ค่าอีหยัง น่ะ ยังบ่เบิดอยู่ คือบ่ออกล่ะ ฮะ ใส่แล้ว เอายากอีหลี น่ะ ไคแต่กะปูบ่หลายเนาะ คันซั่นน่ะเต็มกัดขาดมุ่นเบิด นี่ ด่างหนึ่งก็ได้หลายอยู่ มาพี้ ค่อยเด้อ หันกล้องน่ะเด้อ ลงไปเอา อันนี้เป็นหนองย่า ย่าเป็นเอื้อยของแม่บ่าวต้น มีอยู่
แต่ว่าบ่หลายส่ำตัวนั้น
ก็คือบ่หลายวะ คือว่าใส่บ่อนหก
เจอกะปูอีกแล้วตัวหนึ่ง
<laughs> กะปูด่างละโต มันก็หลายอยู่เบิ่ง
มันอยู่ไกลเด้เนาะ
นี่ นั่นเด้ มันก็มีอยู่ หั่น คูลงลุ่มมันจะ บ่หลายเท่าตัวนั้น เบิดบ่ มาเบิ่งดู โอ้ย จับกล้องก็ได้ ปิ้นไปหยังเนาะ นี่ ก็ได้หลายเติบอยู่ ก็ได้ส่ำใส่อยู่บ้าน สองด่างก็ส่ำนี่ละกิน สามพ่อลูก อุ้ย แต่มีแต่กุ้งงามๆ เด้ บ่ได้ขี้ร้าย บ่ได้ตาโป <laughs> ตาโปอยู่อันหนึ่ง มีแต่โตส่ำกันเบิดเนาะ เมือหาเฮ็ดกิน ส่งอีลอยไปโฮงเฮียนก่อนมื้อนี้ พุ้นเฮือนเฮาอยู่พุ้น หลังสีฟ้าเห็นบ่ <coughs> โอ้ย เสียงกะ มื้อวานนี่แม่เมือบ้านเบิดมื้ออยู่กับพ่อ มื้อนี้บ่ได้เมือ ว่าบามื้อเมือเอา ตะเว็นกำลังขึ้น ตอนนี้ 6 โมง 5 โมงกว่า 6 โมงยัง ฝนคือสิบ่ตกมั้งมื้อนี้ นอนถ้าฟังข่าวเห็ดปวกก่อน เลื่อนหาเห็ดปวกแถวเฟซ คันมีคนแถวบ้านได้จั่งสิเมือ เดี๋ยวเฮาสิก้อยกินเนาะ แต่ว่าก้อยบ่เบิดดอก กินสองคนกินบ่เบิด และสิขั่วให้อีลอยนำ หลายเติบเด้อนี่นะ สิก้อยแบบตำโจ๊ะๆ เอาหน่อยหนึ่ง สาวซื่นบ่มักก้อยเป็นโต มันแข็ง แนวกินของเฮาก็แล้วแล้วเนาะ มีก้อยกุ้งหรือว่าป่นกุ้ง แล้วก็ขั่วกุ้ง ของอีลอยสิเป็นไข่ดาวกับข้าวหุง แล้วก็แม็กกี้ กินง่ายๆ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีป้าลุง
อีลอยหากะตื่นจ้ะ
หากะตื่น
เอา แล้วสิกินอะไร เอาไข่ดาวอันหนึ่งก่อนเนาะ แล้วสิกินเบิดอยู่ข้าว เอา กิน กินเองเด้อ นั่นแหละนะ กินเช้าเฮาก็ง่ายๆ เบิ่งนี่เฮ็ดหยัง กิน ตักข้าวใส่น้ำเด้อ อยากกินน้ำลูก กดน้ำก่อนไป อย่าเฮือขึ้นนั่นน่ะลูกอะ เสียงรถไปละ บ่มีผัก มีอยู่ผักอันบัวละพา แต่ว่าบ่มัก ถ้าก้อยกุ้งสาวซื่นมักกินกับใบกอก ยอดผักกอกนะ ມັນຊິອອກສົ້ມໆ ແຊບ ແຊບບໍ່?
ແຕ່ວ່າເອົາໃສ່ເຂົ້າຫຸງໄດ້ລະ ແຕ່ມັນຊິໃສ່ເຂົ້າຫຸງ
ແນວນີ້ ໃສ່ຫຼາຍມັນຊິເຄັມ ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ກິນຫຼາຍໆເດີ. ເບິ່ງແມ່ເຮັດໃຫ້ ແມ່ຕັກໃຫ້. ໄປໂຮງຮຽນຕັ້ງໃຈຮຽນເດີ ແມ່ນບໍ່?
ມື້ນີ້ໄປໂຮງຮຽນ.
ເອົາ ກໍໄປແລ້ວ ມື້ນີ້ວັນພະຫັດບໍ່ມື້ນີ້?
ວັນພະຫັດບໍ່?
ແມ່ນ. ມື້ອື່ນວັນສຸກ ມື້ຮືວັນເສົາບໍ່ໄດ້ໄປ ວັນເສົາກັບວັນອາທິດບໍ່ໄດ້ໄປ. ອ່ະ ຕັກກິນຢູ່ ເຂົ້າກິນຂ້າວມັນຈັ່ງແຊບ. ເຂົ້າທາງນີ້ມັນຈັ່ງມີແມັກກີ້. ວ້າ ກິນຄຳໃຫຍ່ແທ້. <laughs> ຫາແນວມາມັດຜົມໃຫ້ກ່ອນເດີ. ກິນຖ້າເດີ. ເວົ້າກັບປ້າລຸງຖ້າເດີ. ເວົ້ານຳປ້າລຸງນະລູກ.
ປ້າລຸງ ເຮົາເຄີຍເຫັນເຫັດກາງທາງ
ເວົ້າດັງໆ
ເກັບເຫັດນຳແມ່ກາງທາງ.
ລາວໄປຫາເຫັດນຳແມ່ ລາວເຫັນເຫັດ ລາວກໍບອກດີໆ.
ລາວຫາເຫັດນຳແມ່ ແລ້ວກໍເຫັນເຫັດກາງທາງ.
ບາດເຫັດອອກ ລາວຊິພາໄປຫາເດີ.
ບາດເຫັດອອກ ລາວຊິພາໄປຫາເດີ.
ກິນລູກ ກິນຫຼາຍໆ ຈັ່ງໃຫຍ່ໄວໆ. ຊື້ນົມທີ່ມື້ວານ ແມ່ນບໍ່? ຫ້າມຊື້ຂະໜົມຫຼາຍເດີ. ມື້ຄືນນີ້ແມ່ເຫັນອີລອຍໄອ ຈັກໜ້ອຍບໍ່ສະບາຍລູກ.
ໄປໂຮງຮຽນລະ.
ກິນຢູ່ກຸ້ງ. ແມ່ໃສ່ໃຫ້ ແມ່ໃສ່ໃຫ້ ມັນຊິເຄັມ.
ເອົາບໍ່ກຸ້ງລູກ? ອັນນີ້
แม่คือใส่เค็มแท้
แม่บอกแล้วว่าอย่าใส่หลาย ถิ่มเพื่อเอาเข้าข้างนี่จั่งบ่เค็ม
นี่จะเอาหนึ่ง
แล้วว่าอยากใส่หลาย สวยแล้ว จักหน่อยก็ไปโฮงเฮียนบ่ทัน 7 โมงครึ่งแล้ว เพื่อสิแต่งแล้ว เพื่อสิออกแต่เฮือนได้แต่ละมื้อ ผมคือยาวแท้
แม่ พ่อตุ้มเคยหลับตาผมตั้งแต่นอน อยากคือหัวล้านนี่
เอ้า กะความหัวล้านบ่ได้อยากคือแหละ ไผบอกให้หัวหักล้านเลยเนาะ มาขันมา
พ่ออยากคือหัวล้านอยู่
ก็โตหัวล้านแล้วบ่อยากคือหัวล้าน หัวล้านก็งามแหละหวา ล้านฮั่งล้านมี
หัวล้านมันบ่งาม แม่ก็หัวล้าน
เด้ หัวอีแม่ก็ล้านคือกัน
ได้เงินอีกร้อย
จักพัน
11
เบิดบ่มื้อวานกะ
ยังบ่กิน
นั่งดีๆ ลูก นั่งงามๆ แน่ พายเอาธงมาไว้ลูก ปึ้มซอใส่มาแล้วบ่ ลูกพายเอาธงมาเร็ว โอเค โอเคซะพี่น้อง มาฮอดนี่สิได้ขออนุญาตลาแล้วเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้สาวซื่นแหน่เด้อเนาะ บอกป้าลุงแหน่ลูก บอกป้าลุงแหน่ แล้วก็ฝากติดตาม ว่าดังๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อป้าลุง กดติดตามแหน่เด้อป้าลุง
พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดีเด้อเนาะ สบายดีนะลูก
สบายดีป้าลุง
<laughs> แต่อยากลืม ไปแล้ว